และวันนี้จะมีเรื่องเป๊ะๆมาบอกท่านผู้ชมอีกด้วย
ค่ะ
เพราะเป็นเนื้อเรื่องที่น่ายินดีจริง ๆ
ครับผม
เพราะว่าคนที่พวกเรารักกันมากๆเลย และถือว่าเป็นพี่ใหญ่ของดาราในช่อง 3เป็น
อืม
ค่ะ
คนซึ่งมีความกรุณาแล้วก็มีเมตตาจริง ๆ
ครับ
กับน้องๆแล้วก็ทุกๆคนใครๆก็รักทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
จะบวช
ครับ
คุณเกรท
อืม
วรินทรจะบวชแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ต้องคุยกันสักหน่อยว่า เอ๊ะจะบวชยังไงทำไมถึงบวชโบราณเขาว่าว่าบวชเสร็จแล้วอะไรต่อนะ
เออเบียดหรือเปล่า
เบียดค่ะคุณอา
ใช่ไหมมันจะจริงไหมอะไรยังไงก็ต้องมาคุยกัน
<laughs>
วันนี้เราเลยเชิญคุณเกรท วรินทรมาร่วมรายการกับเราท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับคุณเกรท วรินทรครับ
อ่า
คุณเกรทครับสวัสดีครับ
มาเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผมเกรทครับเกรทเชิญนั่งครับ
อ๋อได้ครับแทนที่เจน
เลยค่ะ
ครับผม
เลยทีเดียว
แทนที่เลยครับครับผม
ให้นั่งชั่วคราวนะคะเกรซคะ
อ๋อไม่ใช่ตลอด
ไม่
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่ถึงขนาดไม่ใช่ถึงขนาดแทนที่
ตลอดนะคะ
ครับ
เลยนะครับ
พี่ใหญ่มานั่งข้างคุณป้า
เอ้ย
อ๋อครับผมอ๋อไม่ใช่เหรอเออ
ครับผม
ก็ต้องบอกเลยว่าขอแสดงความยินดีด้วย
ไม่ใช่สิ
ขอบคุณครับคุณอาขอบคุณมากเลย
จริงๆนะลูกที่จะบวชนะครับ
ด้วยครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะออกรายการเรียนท่านผู้ชมนิดก็เพิ่งลาบวชผมไปเมื่อสักครู่นี้เองดีใจดีใจเวลาที่เห็นเขาจะบวชแล้วมันเป็นความรู้สึกดีมาก
ครับ
แต่ต้องถามท่านผู้ชมก่อนเลยว่าจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้มาเราเคยบวชเรียนมาก่อนไหม
ยังไม่เคยเลยครับนี่เป็นครั้งแรก
ยังไม่เคยเลย ครับผมปัจจุบันอายุเท่าไหร่แล้วครับ
หยุดไว้ที่30เมื่อ
หยุด
หยุดไว้เลยหยุดไว้เลย
32ครับอา
เอา 32นะอายุ32 ไอ้ความคิดที่คนเราจะบวชเรียนเนี่ยคุณคิดมานานหรือยัง
ครับ คือจริงๆคิดมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับช่วงปีที่แล้วว่าตอนนี้เราก็อายุ32แล้ว
ครับ ครับ
อืม
คือผู้ชายก็มีเกณฑ์ทหารกับบวช
ครับ
ที่2อย่างคือเกณฑ์ทหารตอนนั้นเราผ่านมาละแล้วก็ตอนนี้อายุ32แล้วคิดว่า น่าจะถึงเวลาที่เราน่าจะบวชให้ทดแทนบุญคุณครอบครัว
ให้กับคุณพ่อคุณแม่
ครับผม กับคุณยายด้วย
คุณยายด้วยคือเนี่ยสำคัญมากครอบครัวไทยเป็นครอบครัวขยายเวลาพูดในเรื่องบวชเนี่ยให้คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวไม่ได้จริงๆนะ
ครับ ครับผม
ต้องให้คุณพ่อคุณแม่คุณยาย
ใช่ครับ
นะฮะและคุณปู่คุณย่าแล้วแต่จะอยู่หรือไม่อยู่
แค่ที่เลี้ยงดูเรามา
ที่เลี้ยงดูมานะครับคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ครบ
ครับผม ครับผม
ครับผมคุณยายดีใจมากไหม
ดีใจครับ
พอรู้ว่าจะบวชเนี่ย
คือตอนแรก เหมือนกับแม่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะบวชหรืออะไรเงี้ยเพราะเหมือนเราทำงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่เพราะงานเรายุ่งเนี่ย
คือพอจากการที่ดูแพลนแล้วผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจอยากจะบวชช่วงกลางปีนี้ก็เลยบอกแม่ตอนแรกแม่ก็บอกว่าแล้วกระทบเรื่องงานไหมบอกว่าไม่กระทบ
คำว่าไม่กระทบจริงๆนี่คือเตรียมตัวมานานเลยนะ
คือจริงๆเตรียมตัวมาครับช่วงนี้ก็จริงๆยังถ่ายละครอยู่
ใช่ไหม
เรื่องนึงแต่ว่ายังไม่เสร็จแต่ว่าทางกองก็ใจดีให้ผมมาบวชแล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็กลับไปถ่ายอีก 30% ที่เหลือ
อื
ครับ
โอ้
ม
ตอนนี้คำว่าไปถ่าย 30% ที่เหลือเนี่ยพอตอนไปบวชเนี่ยก็คือทานโทษนะครับ
ครับ
ทั้งคิ้วทั้งผมมันไม่มีเหลือคุณต้องรอผมขึ้นอีก
ใช่ครับ
อืม
คือเรื่อง
อย่างน้อยอีก 2 เดือน
ใช่ครับเรื่องผมนี่ก็จะมีเทคนิคในละครในเรื่องนี้ผมก็จะมีใส่หมวกบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่า
อ๋อ
รอให้คิ้วขึ้นก็ถ่ายได้
ใช่ต้องคิ้วขึ้นจริงๆนะดีใจไหมเกรทความรู้สึกจริงๆของคนถ้าเราตัดสินใจเองด้วยนะไม่ได้มีใครมา
ใช่ครับ ฮะ
ใช
บอกว่าเฮ้ย
่
ครับ
บวชได้แล้วบวชได้แล้วไม่ใช่นะ
ค่ะ
ครับ
ตัดสินใจเองนะดีใจไหม
ดีใจมากครับ
อืม
ต้องบอกเลยว่าพอได้บอกกับพ่อแม่หรือบอกกับคนรอบข้างว่าจะบวชแล้วก็ได้ เตรียมการมาจริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อืม
แต่ว่า ผมรู้สึกว่า ข้างในมันพร้อมมันอยากบวชสักครั้งแล้วก็รู้สึกว่า พยายามคุยกับตัวเองมาเรื่อยๆในวันปกติเราก็จะ สวดมนต์ก่อนนอนอยู่แล้ว
ครับ
ก็จะมีนั่งสมาธิบ้างถ้ามีโอกาส
ครับ
อาจจะไม่คุ้นชินผมในสภาพนี้
อืม <laughs> ครับผม
ไม่
พยายาม
เออไม่
นึกถึง
จริงๆ
คุ้นชิน
ภาพนั้นอยู่อะ
คือมันจะเป็นเรียกว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งที
อืม
มุมหนึ่งที่คน่ไม่เคยเห็น
ใช่
คนไม่ค่อยรู้
มันเป็นธรรมดาจริงๆของมนุษย์ที่เราต้องมีหลายมุมแต่นี่เป็น
ครับ
ครับ
มุมหนึ่งซึ่งจริงๆเวลาถ้าเกิดแปลกมากเลยคนสมัยนี้ถ้าเกิดเราเอามุมนี้ออกอากาศหรือบอกใครไปเขาจะว่าเราสร้างภาพ
อืม
อืม
มุมนี้จึงเป็นมุมที่จริงๆแล้วนักแสดงหลายคนหรือคนเป็นจำนวนมากทำอยู่แต่ปิดบังเพราะกลัวว่าสร้างภาพสร้าง
อืม
เดี๋ยว
ภาพ
กลัวว่าเวลาบอกออกไปแล้วอุ้ยแบบจริงหรือเปล่าหรือแบบอะไร
ก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
ธรรมะ
ใช่ไหม
อย่างเงี้ย
ธรรมโมจริงหรือเปล่า
ครับผม
ครับผมนั่นอันที่หนึ่งครับกลัวว่าสร้างภาพอันที่สองก็คือภาพที่เราทำไว้นั่นอ่ะวันหนึ่งเราไปทำเละเข้าจะพังพินาศไม่มีเหลือ
ครับ
ทุกคนก็เลยจะปิดบังภาพนี้
เออ
ครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้ก็เรียกว่าไล่ลาบวชเลย
ค่ะ
ใช่ครับก็
ใช่ไหม
เดินสายอยู่
พอรู้ว่าคือมันความรู้สึกว่าเราถึงเวลาแล้วแล้วก็พร้อมแล้วก็
ครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันพอใกล้ๆแล้ว
นี่ก็เวลาบวชนี่ภาพนี่ก็
ไป ไปขอขมาใครมาบ้าง
ลาบวชในประวิตร
ใช่ครับนี่
คะ
ครับผม
ครับนายประวิตรครับผม
ครับผม
อ๋อ
นะ
ก็วันนี้ก็ ทีมงานพี่ๆแล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนที่
ครับ พี่สมรัก
ใช่ครับที่มีบุญคุณกับเราแล้วก็เคยร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็
ครับ ครับ
เมื่อกี้
อยู่ที่ช่อง
ก่อนเข้ารายการก็ลาคุณอาแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
เรียบร้อย
ใช่ครับเรียบร้อยครับจริงๆแล้วเนี่ยจะบวชวันที่เท่าไหร่ครับ
ครับ วันที่9ครับวันที่ 9 มิถุนาใช่ครับ
9 มิถุนายน ครับผมเลิกมันเป็นไงครับ
คือที่วัดบวรนะครับจริงๆเลิกบวชเข้าโบสถ์จริงๆเนี่ยจะประมาณ5 โม
5 โมงเย็น
5 โมงเย็น
งเย็นใช่
ครับผม5 โมงเย็น
แล้วก็ส่วนเลิกปลงผมเนี่ยจะเป็นของทางญาติพี่น้องครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะเป็นช่วงประมาณบ่ายสอง
ครับ บ่ายสอง
ก็อันนี้งานนี้แฟนคลับมาได้ครับก็อยาก
นี่
อืม
เชิญชวน
ทุกคน
ทุกคนแต่จริงๆเชิญชวนทุกคนแต่ว่าก็ดูเรื่องความสะดวกสบายหรือว่า
อืม
คือเกรงใจว่าบางทีมาแล้วแบบว่าที่จะคับแคบอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยไว้ก่อน
ครับ ล่วงหน้า
ใช่เชิญชวนทุกคนด้วยแล้วก็จะมีจัดที่ให้กับพี่ๆน้องๆแฟนคลับแล้วก็ญาติพี่น้องอยู่แล้ว
อืม
คือเป็นงานบุญงานกุศลก็อยากชวนทุกคนจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ใช่
เพราะเขาเจตนาจริงๆเขาตั้งใจบวชจริง
ครับ
ดีจังเลย
ๆและที่ดีไปกว่านั้นอีกที่ผมทราบมาคือสำหรับผมเนี่ยนี่พูดตรงนี้ผมขนลุกก่อนเลยที่ดีมากไปกว่านั้นเขาไม่ได้บวชแบบชนิด7
ครับ
วัน 15 วันนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณบวช
1 เดือนครับ
1 เดือนนะฮะ
1 เดือนฮะ
คือตั้งใจจริงบวชวัดบวรจำพรรษาที่วัดบวร
ครับอยู่ที่วัดบวร15 วันครับแล้วก็
แล้วก็ไปจำพรรษาต่อท
กลับไปอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
อื
ี่บ้าน
ม
ที่บ้านใกล้ครอบครัวครับ
ครับผม ครับผม
อีก 15 วัน
โอ้ดีจังเลยคุณแม่จะได้ไปตักบาตร
น่ารัก
ใช่
ไป
ใช่
ใช่อยู่ใกล้ๆก็สะดวก
คุณแม่คุณพ่อคุณยาย
จะได้เข้า
ใช่
และญาติพี่น้องได้ไปตักบาตรได้
วัด ชื่นใจเนาะ
ใช่ครับ
ชื่นใจชื่นใจ
คุณแม่ รู้สึกไงมั่งอะ
ม่ถามว่าแกจะเบียดเหรอ
น่า มาตรงนี้สำคัญมากเลย
รีวิวบันเทิงก็ต้องรู้ฮะ
คือไม่ใช่แต่พวกเราใช่ไหมไม่ใช่แต่พวกเราที่จะสงสัยเพราะว่าบวชเสร็จ
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้อง
เบียดฮะ
เบียดก็จะต้องเบียด
ชอบ
มีแต่คนถาม
คำถามแม่จังเลยค่ะแกจะเบียดเหรอ
เออ
<laughs> หรือ
ก็
แล้วมันจริงหรือเปล่า
เปล่า
ไม่จริงครับไม่จริงไม่
เนี่ย
ไม่จริงเหรอฮะ
จริงจะเป็นสองคำถามที่โดนบ่อยคือจะเบียดแล้วใครถือหมอน
เดี๋ยวเรื่องใครถือหมอนไม่ต้องพูดเลย
อ่าโอเค
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวอาจะเป็นคนถามเอง
จอนใครถือหมอน
ถือหมอนเนี่ยผมบอกเลยผมรู้
ครับ
แบบรายละเอียดลึกซึ้งเลยผมเจอคุณเกรทบ่อย
ครับ ครับ
ครับผมนะฮะ
ใครถือใครถือใครถือบอกไปเลยเป่าประกาศไปเลย
แล้วผมก็ตามข่าวด้วยเขามีแฮชแท็กไงเจมส์จิไง
โอ้นั่นไง
เจมจีถือ
ใช่ไหม
ว่าแล้ว
หมอน
ใช่ไหม
เจมจิไม่ถือครับเจมจิไม่ถือ
บอกมาเลย
แต่ให้ไปงาน
นี่
เอาเหรอฮะ
นะครับ
เจมส์
อ๋อเอา
ไม่ถือ
จิถือหมอนจริงเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับอ้าว
ไม่ใช่
ก็เนี่ย
เกรท
เนี่ยคุณดูภาพเด็คุณดูภาพ
ก็ดูสิ
เฮ้ยเราว่า
เอาอีกแล้ว
ลักษณะนี้
ถือข้อมือถืออะไรเขาแล้วให้เขา
น่ารักนะ
ใช่
ถือหมอนเลยแล้วกัน
ครับ
ใช่ไม่ถือข้อมืออย่างเดียวเดี๋ยวก็ลูบหน้า
ครับ
ซอฟ
ครับผม
ลูบตาเดี๋ยวก็ซบ
อ๋อ สนิทกันครับสนิทกันจริงๆ
อ๋อสนิทกัน
เอา
เล่นกันแบบนี้อยู่แล้ว
อ๋อโอเค
เกรทเตรียมหมอนไว้สักโหลหนึ่งอะ
ครับผม
กะว่าจะทำเป็นของชำร่วยแจกเลย
เนาะ
โอ้
จริงว่าจริงว่าจริงว่าแล้วทุกคนถือ
ใครกินใครกิน
ฮะ
หมดเลยเนอะน่ารักจะตาย
ครับผม
เนี่ยดูสิดูสิโอ้โหน่ารักซะขนาดนั้นนะไม่รู้จะพูดยังไงแต่จริงๆรักแบบน้อง
ครับ โอ้น้องครับแน่นอนครับ
1,000,000% ครับผม
ไม่มีเป็นอย่างอื่นแน่นอน
เดี๋ยวก็เลยไม่ใช่ผมถามตรงๆ
ครับ
คุณไม่ได้มาทางสายนี้
ครับผม
อ๋อไม่ครับ
ไม่
ไม่
ไม่ใช่สายนี้เนาะ
เพราะคุณสายปกติ
ครับผม
ผมสายปกติครับ
สายปกติ
ครับก็
มัน
เออ
อันนี้สำคัญละอันนี้ถามจริงเลยถามจริงคือคนเนี่ยสงสัยกันเยอะมากเลยคือเกรทเป็นคนที่มีเรื่องนี้เงียบสุดๆจริงๆเลย
ฮะ ว่า ครับ
ไม่เคยมีข่าวกับใครเลยไม่มี
ไม่มีเลยเกรท
อ๋อ
แบบแวบๆก็ไม่มี
ไม่มีจริงเป็นคนรักษาตัวดีมากหรือเป็นคนรักษาตัวดีมากหรือไม่มีใครเขาเอา
อ๋อ ครับ
โอ้ยคุณอาคะ
มันเป็นยังไงเกรท
ต้องถามว่าหรือไม่มีจริงๆเออ
หรือไม่มีจริงๆครับคุณอา
พี่เกดมีไหม
มันเป็นยังไง
บอกคุณอาไป
ไม่มีครับไม่มี
ยังไม่มี
ครับยังไม่มีครับ
โอ้โห
ไม่มีแอบแอบเหรอเหมือนแบบ
แอบก็ต้องมีบ้างไหมเอ้ย
คุยอ่ะ นี่ไงนี่ไง
รายการจบ ครับ
บริสุทธิ์สดใส
ชอบ ตรงนี้ชอบตรงนี้ชอบตรงนี้
อ๋อ
เอานะเขาบริสุทธิ์สดใสจริงๆแล้วก็น่ารักจริงๆวันนี้ก็มาบอกท่านผู้ชมได้ทราบเป็นที่แรกเลยนะฮะนั่งกันอยู่ที่นี่รีวิวบันเทิงว่าเขาจะบวชแน่นอนวันที่9มิถุนายนนี้แล้วก็แฟนคลับก็ตามนะครับญาติพี่น้องแล้วก็พรรคพวกที่รักใคร่ชอบพอไปกันได้เลยที่วัดบวรแต่ต้องบอกซะก่อนนะฮะว่าจริงๆ
ครับไม่มี ครับผม ใช่ครับ
ไปถึงสักประมาณบ่าย 2 โมงนะฮะบ่าย
ใช่ครับ
2 โมงนะฮะไม่ต้องไปรอตั้งแต่เช้านะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช
ฮะเดี๋ยวบางคนไม่
ใช่ครับ
่
ทราบไป
ไปจริงๆไปรอเดินรอบโบสถ์ก็สักประมาณบ่ายสามก็ได้
บ่ายสามบ่ายสี่
บ่าย 3
ครับบ่ายสาม
ก็ได้ค่ะ
ก็ได้เพราะบ่าย 2จะเป็นเรื่องของปลงผมเป็นเรื่องของ
ใช่ครับ
ค่ะ
ปลงผมก่อนนะครับครับเกรซครับมีอะไรอยากจะพูดกับแฟนๆเชิญเลยครับ
ใช่ครับ ครับ อ๋อโอเคครับก็ขอขมา ก็
น่ารักมากเลย
ครับผมกล้องไหนฮะ
นี่กล้องหนึ่งครับกล้องนี้ครับ
แฟนๆนะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวแฟนคลับส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวเจอกันส่วนตัวแต่สำหรับ
ครับ
คนทั่วๆไปที่ผมอาจจะเคยร่วมงานด้วยนะครับก็ อยากจะขอ อโหสิกรรมนะครับอโหสิกรรมให้ผมแล้วก็ ครั้งนี้ในการบวชครั้งนี้ผมก็ ตั้งใจเต็มที่ตั้งใจจะปฏิบัติให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุดนะครับก็ขออโหสิกรรมทุกคนด้วยครับ
โอ้ยภูมิใจในตัวพี่เกรทมากเลยค่ะ
น่ารักไหม เขาเป็นคนน่ารักจริงๆนะกล้าพูดท่านผู้ชมกล้าพูดอย่างใจจริงเลยเสมอต้นเสมอปลายรู้จักมาเป็น10
ครับ
ปีแล้วน่ารักยังไงก็น่ารักอย่างนั้นแล้วก็เป็นพี่ของน้องที่น่ารักเป็นคนที่อยู่ในช่องและช่องก็ให้ความเชื่อถือและทุกๆคนก็ไม่ว่ามีอะไรก็มาพึ่งพี่เกรท
ขอบคุณครับ
นี่จริงๆเลยในทีมฟุตบอลอีกอย่างนะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหเป็นตัวหลักเลย แต่เตะไม่ค่อยเข้า
ความพยายามสูง
ทุกคน ทุกคนอภัยให้ค่ะแก่แล้วไขข้อไม่ดี
นี่
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไง
<laughs> ยัง
เดี๋ยวจะพูดอย่างนี้
3-2 เอง
เอานะก็เป็นกำลังใจนะฮะแล้วก็ยินดีกับเขาด้วยนะครับเราคงต้องพักตรงนี้สักครู่หนึ่งพบกับสิ่ง
ครับ